สวัสดีค่ะ jk มาแนะนำ Honda City Type Z นะคะ รถยนต์ปี ศูนย์สอง เกียร์ธรรมดา มีดิสเบรกสี่ล้อนะคะทุกท่าน เครื่องยนต์ vtec หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ค่ะ ราคา ห้าหมื่นสองพัน บาทนะคะ เครื่องยนต์ดีค่ะทุกท่าน แน่นๆ แห้งๆ นะคะ ไม่หยดไม่เยิ้ม ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะคะ ภายในยังสวยค่ะ ยู เอส บี ใช้งานได้นะคะ มีกล้องหน้า แอร์เย็น ตัวรถเป็นสีเทานะคะ กระโปรงดำค่ะทุกท่าน สีสวยบางทั้งคันนะคะ มีค้ำโช้คล้อแม็ก สวยๆค่ะทุกท่าน ช่วงล่างแน่นขับดีพร้อมใช้เลยนะคะคันนี้ ภาษีพรบปีหกหกค่ะ ห้าหมื่นสองพัน บาท เอกสารครบพร้อมโอนนะคะ เจ้าของรถรับแลกรับเทิร์นด้วยนะคะ คุยกันได้ค่ะ สนใจคันนี้นะคะ สามารถติดต่อไปดูรถไปทดลองขับก่อนได้นะคะ รถอยู่ที่สันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะทุกท่าน ห้าหมื่นสองพัน บาท ขายเงินสดอย่างเดียวนะคะ Honda City Type Z ปี ศูนย์สอง เอกสารครบสภาพพร้อมใช้นะคะ ทุกท่านรับแลกรับเทิร์นด้วยนะคะ สนใจนัดดูรถทดลองขับประกอบการตัดสินใจด้วยตนเองค่ะ ไม่แนะนำการโอนมัดจำล่วงหน้านะคะ เพื่อประโยชน์ของลูกค้าเองสำหรับในวันนี้ jk ขอแนะนำไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ